สวัสดีเจ้ากู้คน ปู่พามาเซาะเห็ดแหมแล้วเจ้า ปะเห็ดหูหนูเจ้า โอ้ หมานหมานเน้อเจ้า ดอกกำลังน่ากินนะเจ้าเนาะ ตะกี้ปู่ก็เก็บเป็นขวัญซาแล้วเจ้า โอ้ นี่เห็ดนางรมเจ้า เก็บหมดเจ้า ปะเห็ดอะหยังก็เก็บหมด เห็ดที่ปู่กิน ปู่ปะ ปู่ก็เก็บเจ้า โอ้ นี่ดอกน้อยเกินเจ้า ป่าเจ้า มาวันนี้เตื้อแรกเจ้า เฮามาลุ้นกันเนาะเจ้าเนาะ ว่าจะปะเห็ดนักก่อป่าไหม ปะนี่เจ้า เห็ดนางฟ้านางรม ว้าว อ่อนๆ เลยเนาะเจ้าเนาะ กำลังน่ากินเลย ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดตาม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจัดหนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า ปู่ก็ต้องขอสุมาตวยเน้อเจ้า ตี้เยียะหื้อเมาหัว <laughs> ปู่ไหว้กล้องเวยนะเจ้าเนาะ กู้คนเลยเมาหัว นี่ ปู่ขอสุมาจัดหนักเจ้า <laughs> เวลาปะเห็ดนักๆ มันก็ลืมตั๋วเจ้า ไหว้กล้องเวย ป๊าด งามกู้คน อวดเห็ดกำเต๊อะเจ้า นี่ อันนี้ดอกน้อยเจ้า เขาวิ่งออกกำลังกายเจ้า <laughs> แม่หญิง เฮ้ ตัดนี่เจ้า ตัดนี่ นี่ โอ้โห งามเจ้า ผ่อกะ หือ อ่อนๆ เลย ปะเห็ดหูหนูเจ้า <laughs> เป๋นน้ำแข็งอะเจ้า ผ่อกะ มันเย็นเนาะ เมื่อคืนน่ะ เอา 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 เฮาเลือกเอาดอกใหญ่นะเจ้าเนาะ มีเพจเพจนึ่งอะเจ้า เปิ้นมาดูดเอาคลิปวิดีโอปู่ไปลงทางเฟซบุ๊ก มีปี้สาวเปิ้นคอมเมนต์มาบอกปู่ ปู่ก็ขอขอบคุณจัดนักเน่อเจ้า ตี้เม้นต์มาบอก เปิ้นบ่ได้ขออนุญาตเลยเจ้า เปิ้นดูดเอาไปบ่ดายอะ มีหลายคนเลยเจ้า เปิ้นดูดเอาไปหลายคนเลยอะ คนไหนตี้เซาะเห็ดน่ะ ของปู่ก็โดนไปหลายคลิปเหมือนกั๋นเจ้า ทั้งของปีนี้แล้วก็ของปีแล้ว เฮ้อ นิสัยบ่ดีนะเจ้าเนาะ <laughs> มาดูดเอาคลิปเปิ้นไปแบบบ่ขออนุญาตเลยอะ คนเฮานี่ก็แปลกเนาะ <laughs> เอา อันนี้เละเจ้า ปะตัดนี่แหมเจ้า นี่ หูกูคนเฮามาจ้าเนาะ ผ่อกะเจ้า ฮอยมันเน่าอะ ป๊าด มานักใบนักเง้า เน่าหมดเจ้า ผ่อกะ นู่น ตัดนั่นก็ใจ้ นู่น โห เดี๋ยวปู่พาเก็บตัดนี้ก่อนนะเจ้าเนาะ วันนี้มีแดดเจ้า มีแดดเนาะ ป่าใหม่อยู่ติดถนนเจ้า เนาะ เสียงเขาตัดไม้ ปูจะพยายามบ่ไหว้กล้องเว้ยเนาะเจ้าเนาะ เดี๋ยวคนเมาหัว อู้ นี่กู้คน งามเจ้า ผ่อก่าเจ้า ป๊าด นี่ อ่อนๆ เลยเจ้า <laughs> เห็ดหน้าหนาวก็จะประมาณเอี้ยเนาะเจ้าเนาะ <coughs> ตัดนี่ตวย โอ้ อันนี้ดอกน้อยเจ้า อู้ถึงเพจนั่นบ่จบเจ้า แล้วเปิ้นก็ปิดกั้นตวยหนา ปูจะทักไปหื้อเปิ้นเอา หื้อเปิ้นลบคลิปเฮาออกอะเจ้า แต่ปิดกั้น เปิ้นปิดกั้นบ่หื้อเฮาทักแชทนะเจ้า แต่ปูก็รายงานไปทางเฟซบุ๊กแล้วเจ้า ผ่อก่าเจ้า มันนักใบนักง่าว เฮามาจ๊าเนาะ เน่าเหียหมด นี่ก่ำลังหาขึ้นเจ้า อุ๊ย ต๋ายแล้ว สุมาเต๊อะ ปี๋หน้าเอาใหม่เจ้า เฮาฮู้แล้วว่าตัดนี่มันออก นี่ ดอกก่ำลังน้อยๆ อะเจ้า ผ่อก่า เออ เฮาก็เลือกเอาดอกใหญ่นะเจ้าเนาะ เห็ดอะหยังก็เห็ดเกือกม้านะเจ้าเนาะ เสียดายมาจ๊า ฮอยเน่าเจ้า เออ ปะตัดนี่เจ้า ดอกอ่อนๆ เลย นี่ น่ากินนะเจ้าเนาะ โอ้ อันนี้ดอกน้อยโตย เก็บเต๊อะนะเจ้าเนาะ นี่ บนหั้นเจ้า บนหั้นดอกน้อย ละไว้ก่อน ตางน้ำไหลนะเจ้าเนาะ เนี่ยเป๋นคันได คันไดเลย เป๋นจั๊น เป๋นจั๊น นี่ ตัดนั่นเป๋นสวนเจ้า <laughs> กู้คน ปะตัดนี่เจ้า ป๊าด ผ่อกะ งามนะเจ้าเนาะ อุ้ย เก็บเลยดีกว่า โอ้ งามเจ้า เดี๋ยว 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 อู้ ขออนุญาตเนอะเจ้า สุมาเต๊อะ โอ้ งาม ได้ทั้งจ้อก็ โอ้ มาแล้วเจ้า มาแล้ว ว้าว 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 นี่ งามขนาดเจ้า แดด โอ้ โชว์เห็ดกำเต๊อะเจ้า นี่ มาทั้งจ้อเลย นี่ กู้คน ได้นักแล้วเหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ เออ มีแต่ดอกอ่อนๆ ดอกงามๆ เลยเจ้า เซาะต่อเจ้า เซาะต่อ กู้คน ผ่อตัดนี่ก่ะเจ้า เน่าเหียหมด ผ่อกะ เออ เสียดายเนาะเจ้าเนาะ นี่ โอ้ย เสียดายแต๊นะ ผ่อเจ้า เน่าหมด กู้คน ตัดนี้ก็เฒ่าหมดเจ้า เออ หาหยังนี่ <laughs> เสียดายอะ อันนี้น่าจะใจ๊ได้อยู่เจ้า ก็ยังงามอยู่เนาะเจ้าเนาะ ตัดนี้ โอ้ ดอกน้อยเจ้า อันนี้เฮาละไว้ก่อนเจ้า ตางเจ้า อยู่ติดถนน นี่กู้คน วันนี้ก็ปอได้เนาะเจ้าเนาะ ดอกอ่อนๆ งามโตยเนาะเจ้าเนาะ โอเคเจ้า เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้าเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า แฟนกับลูกหมูมาฮับปิ๊กบ้านเจ้า หนูสวัสดีกู้คนก่อนเจ้า เยียะจะใด สวัสดีก่อนครับ ไอ้หมูตุ้ย เนี่ย เดี๋ยวปู่จะหื้อแฟนเอาไม้ซี้ตัดนี่เจ้า จะลองผ่อดู จะได้ก่อ เติงก่อ คานเอาเด้อชาติ ย้อนแสงแล้วเจ้าเนาะ โอ้ ครับ
Schnell hin da, super nett.
<laughs> Ja, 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 ja. Ja, ja, ja.
Er ist nicht stark genug von da oben.
Ein bisschen noch.
Vater, versuch auf der anderen Seite anzufassen.
Ja, ja, Schatz, stark.
Er ist nicht stark da oben. Er ist sehr schwer. Hier, guck, er biegt sich immer ab.
Ja, ein bisschen kann. ดอกมันอ่อนนะเจ้า ปู่ก็เลยฮื้อสาสิ
Vater, versuch.
Nee,
Tritt den Stock um. Tritt den Stock.
Stark genug.
Kann, oder?
Nein, er ist zu dünn da oben.
Ach so.
Vater.
Guck, zu fest.
เอาบัดได้เจ้า ไม้ฮักแล้ว
Dann sag ich, ich komme nächstes Mal zurück mit dem Messer. <laughs> Oder mit der Leiter.
<laughs> เสียดายเนาะเจ้าเนาะเนาะ
Bye.
แม่เฮ็ดทอง
โอ้จ้อนั่นงามเจ้าอ่อนๆเลยเสียดายเนาะเจ้าเนาะโหมันเอาบ่เติง <laughs> ฮีแดดจะหมดแล้วเจ้า พอเครื่องบินน่ะ <laughs> บินสวนกันเลยเจ้า พอก็เป็นกากบาทเลยเจ้า
Rechts, er hat gewonnen. Er ist schneller.
อาโซอ่ะไปยืนตัดนั่นแล้วลูก เออ เฮ้